ดราม่าไม่เว้นในแต่ละวัน บังแจ็คโพสต์ภาพคู่กานต์ วิภากร บอกพี่สาวมาเยี่ยม ทัวร์ลงไม่เว้นวันสำหรับบังแจ็คที่ออกมาเคลื่อนไหวถึงคดีของแตงโม แวดวงวงการบันเทิงหลายคนที่เคยมีกรณีกับบังแจ็คต่างออกมาถล่มยับเขาอีกครั้ง ต่างบอกให้หยุดเลิกปั่นป่วนได้แล้ว แต่ล่าสุดก็เหมือนว่าจะไม่จบแค่นี้ ล่าสุด เฟซบุ๊ก ของบังแจ็คโพสต์ภาพนั่งโต๊ะอาหารร่วมกับกานต์ วิภากร ภรรยาของเสกโลโซ พร้อมแคปชั่น พี่สาวมาเยี่ยม ไม่มีอะไรมาก แค่ห่วง งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์สนั่น ดราม่าถล่มรัวๆอีกครั้ง ต่างบอกว่า เมกาอีหยังวะบัง เหมือนร้านแถวบ้านเลย ภาพเก่าเล่าใหม่ ภาพเก่านานละ เป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com